สงสารนะขวามือก็ได้ลูก
อ่าเอามือไปขยายขาอ่ะสองมือเลยต้องได้สองอัน
โดดกับสูโดดกับบ่ไหว
โดดไม่ไหวค่ะช่วงนี้น้ำหนักลงเยอะเลยนะ แต่ยังโดดไม่ขึ้น
ไปละ ไปหาพัดลมมาเนี่ย
เออ
บ้านเขากินอยู่เดินนี่เมือง
ก็ไปหาพัดลมไม่ได้กินหนาพัดลม
หมดแล้ว
อู้
นี่มันจะบ้านน้ำตา
เอานี่นะพัดลมเบิ่งเบิ่งสู้นี่พี่น้องสูขึ้นนอนกินมีความสุขแท้พ่อแม่ลูกแหม่
ไอ้เหนียวตายละบรรยากาศโคตรดี
พี่น้องเบิ่งกินไหม
ได้ก็ดีใจละ
ได้ก็ดีใจบ่ได้กินดอก โอ้ยแฮนแฮนยูแฮนยูแฮนยูเลนเลน
ใจ
เลนเลนอร่อยครับอื้อยิ้มพร้อมยิ้มพร้อมปากกามไง
แย่งดีกว่าวะแย่งข้าวเหนียวดีกว่า
อย่าแย่งนะยายเนี่ยอย่าอย่าแย่งนะ อย่าแย่งนะ
กูกะยานมันคือกัน
อย่าแย่งนะ
แย่งข้าวเหนียวดีกว่าวะ
นอนเป่าแล้วเอ๊ะ ตาวัดด้วยมึงตาวัด
อิ
อ้าว
บักเจ้า เจ้าบ่ต้อง
มักเจ้าคือเป็นบนนิสัยบนน่ารักวะ
เริ่มเท่าเจ้าไม่ต้องลุกละ
พูดของเจ้าของอยุตีนนั่น
แม่มันอีกเจ้าแม่
ของเจ้าของอยุตีนนั่น
บักข้าวเหนียวเอาไป
เอาบักอันนี้เรียบร้อยไว้บักงู
เจ้าอะ
อ่า เรียบร้อยพ่อแม่ลูกมีความสุขแห้งเมื่ออีสวยมันกินผู้ดีผู้ดีมันว่างทั้งตีนมันผุนเด้
ผู้ดีเนาะ
อีสวยน่ะผู้ดีแห้ง
แล้วเบิ่งพอแล้วเบิ่งพอถือกันดอกแต่ว่ากูต้องกินห่างกันโอ้ย
เออ บักข้าวเหนียวมันหักข้าวเหนียวนี่รักพ่อมากเลยนะ
อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ
บ่ถือกันหรอกแต่ว่ากินน้ำกันที่ดี อืม
อ้วนหูจักความปานมา
กินก็ต้องกินต่อหนาพอ กินก็ต้องกินน้ำกัน กัดกันปันหมาฮักก็ฮักกันให้อีหลีสูอีหลีนะสูนั่นฮักกันบ่ปลอมบักข้าวเหนียวก็อยากเล่นน้ำพอเด้พี่น้อง อร่อยจังเลยครับ
มาเดี๋ยวนี้กินข้าวเก่งเหรอ
นี่หมาแม่ไม่อยากมากินยังรอนี่
เหนียวเลี้ยบักเหนียวก็บักเจ้าบ่กินข้าวกินข้าว
แล้วในขณะที่ทุกตัวนะครับ กินอยากอร่อยอร่อยกลางทุ่งหญ้านะครับ
เหนียว
มันก็จะมีตัวหนึ่งแหละคุณนะ <laughs> อีอ้วนเอ้ยนอนกินก็ต้องนอนกินหนาพัดลม มันชิ้นเล็กไปหรือเปล่าของหนูนะตัว
ตัดออกเครื่องนึงแล้ววะหัน
อัน ขนมหน่อยก็ตีนเนาะอ่ะไม่ต้องกินหรอกลูกมันอ้วนแล้ว กินไหม
กินค่ะกินค่ะ พี่พี่ๆขาหลังจากที่สากดาหลังจากที่พี่พี่ๆดูสากแล้วยายอย่าเพิ่งมาหวีตอนนี้จะกินขนมยายอย่าเพิ่งหวีตอนนี้จะกินขนม หลังจากที่พี่พี่ๆดูสากจบแล้ว พี่พี่ๆอย่าลืมเอื้อมนิ้วไปกดติดตามให้สากด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีพี่พี่ FC บอกว่าไม่ลงคลิปหลายวันแล้ว จริง ๆ สากลงทุกวันแต่พี่ๆไม่เห็นคลิป เพราะว่าช่องสากตอนนี้กำลังโดนปิดกั้นจากพี่ พี่อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ พี่ๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ให้คลิปมันเด้งนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาสวยทำไมมานอนกินตรงนี้
สวยอยากได้พัดลมเนาะสวยกับพอดีงัวมันนั่นเนาะฮ้อนเนาะ